ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าการเมืองของสหรัฐอเมริกาน่าติดตามมากเลย ก่อนที่โจไบเดนเนี่ยเขาจะ มีหนังสือออกมาชัดเจนเลยว่าจะไม่สู้ต่อนะครับในเรื่องของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา สมัยที่ 2 ของเขาเนี่ย แหล่งข่าวนะเขาก็บอกว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจออก statement ดังกล่าวมานะครับเขามีการโทรล็อบบี้แหละนะในฝั่งของเดโมแครตทั้งหมดเลยว่าเธอ เราอะ จะไม่ลงแล้วนะ เพราะฉะนั้นเธอต้องสนับสนุนกามาลาแฮร์ริสคามาลา ซึ่งเจ๊กามาลาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่า จำเป็นที่จะต้องได้ฉันทามติจากทุกคน ซึ่งต้องสังเกตว่าหลังจากที่ไบเดนประกาศไม่นานแล้วก็ประกาศหนุนกามาลาทันที เจ๊กามาลาเองก็ฮุบลับออก statement มาว่าโอเคค่ะ say yes แต่จะทำให้เต็มที่ ในขณะเดียวกันครับ อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันเนี่ยก็ออกมาสนับสนุนเช่นเดียวกันครับว่าโอเคกามาลาเนี่ยเหมาะสมเราจะสนับสนุนกามาลาเช่นเดียวกันและสวนะครับและก็ต้องทางแกนนำพรรคต่างๆเนี่ยก็ได้รับฉันทามตินะเรียบร้อยว่าน่าจะดันกามาลาขึ้นไปเป็น แคนดิเดตประธานาธิบดีต่อจากโจไบเดนเพื่อเอาไปสู้กับทรัมป์ ต้องบอกว่าถามว่าทำไมต้องล็อบบี้ให้มันสิ้นซากให้มันเด็ดขาด เพราะไม่งั้นก็คือจะเป็น ตู่ป้อมโมเดลคุณนะ เจ๊งกันเอง เข้าใจยัง ซึ่งมันเคยมีบทเรียนไปหลายสิบปีที่แล้วครับ เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เลย แล้วรัฐที่เป็นแบบ รัฐช่วงชิงเนี่ยก็เป็นเหมือนกันเธอ วงล้อการเมืองมันเหมือนเดิมเลย มันเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโจไบเดนเองก็ไม่อยากจะให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ก็ไปล็อบบี้ทุกคนเนี่ยให้สนับสนุนกามาลาอ่ะเดี๋ยวรอก่อนว่ามติพรรคอ่ะจะต้อง official จริงๆนะครับ ถึงจะบอกได้ว่ากามาลาจะมาเป็นแคนดิเดตแทนโจไบเดนแต่ผมมองว่า 99%แล้วน่าจะเป็นเจ๊กามาลาเนี่ยแหละ ถามว่าเอ้ยเจ๊กามาลาเนี่ย ลูกฟลุกหรือเปล่ามาจริงๆเนี่ยใจจริงของเจ๊กามาลาเองก็คงไม่ได้อยากขึ้น เพราะว่ามันก็มีมากมายนะ แต่ว่าขึ้นก็ดีนึกออกไหม คือถามว่าถ้าสมมติว่าเจ๊กามาลาไม่ได้ออกมาสู้เปิดหน้าแทนโจไบเดนแล้วโจไบเดนชนะการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยประมาณ 99% เช่นเดียวกัน ก็มองว่าโจไบเดนเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ครบเทอม แล้วก็จะต้องให้เจ๊กามาลามาเป็นประธานาธิบดีก็เป็นอยู่ดี เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอสวยๆเมื่อต้องสู้รบตบมืออะไรกับใคร แต่ว่าไม่ได้แล้วงานนี้เกมเปลี่ยน เพราะว่าตัวโจไบเดนเองเนี่ยถูกบีบจากรอบทิศทางครับ ก็เป็นที่มาในการสนับสนุนเจ๊กามาลาในครั้งนี้อ่ะเดี๋ยว คลิปหน้ามาเล่ากันต่อว่าเจ๊กามาลาไปยังไงมายังไงนะ ลูกฟลุกส้มหล่นหรือเปล่าหล่อนเลิศจริงหรือเปล่าจะมา สู้มาอะไรอย่างนี้แล้วโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะทำยังไง เพราะกลยุทธ์ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยกับเจ๊กามาลาสงสัยจะต้องเปลี่ยนแล้วมันสู้กันไม่ค่อยไหวอ่ะเดี๋ยวมาเล่ากันอีกคลิปหนึ่งครับ